ท่าโยนปากกาต่างๆนะครับ ก็เป็นท่าที่ช่วยสร้างสีสันให้คอมโบได้เป็นอย่างดี หลายคนก็ยังนิยมนำไปทำเป็นท่าจบในคอมโบอีกด้วยครับผม ซึ่งท่าโยนปากกาก็มีหลากหลายรูปแบบครับผม วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาสอนท่าโยนปากกาสามรูปแบบที่ฝึกได้ไม่ยาก และสามารถพลิกแพลงได้หลากหลายครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ แบบแรกนั้นก็คือการทำท่าแบบ To Air ซึ่งวันนี้ผมใช้ท่า Thumb Around to Air ครับผม สำหรับการทำท่า Thumb Around to Air นั้น เราจะเริ่มจากการทำท่า Thumb Around ธรรมดาให้จบรอบก่อนครับผม และเมื่อทำจบรอบแล้วเนี่ย เราจะใช้นิ้วถัดไปหรือก็คือในที่นี้ก็คือนิ้วชี้นั่นเองครับผม เป็นตัวตีให้ปากกาดีดขึ้นไปข้างบนนั่นเองครับ ซึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำท่านี้เนี่ย คือในตอนจบของท่า Thumb Around เนี่ย พยายามอย่าเอาปากกามาติดที่โคนนิ้วมากครับ ให้พยายามเอาปากกาเนี่ยไปจบไปที่บริเวณกลางๆนิ้วชี้ครับผม แล้วก็สำคัญเลยก็คือพยายามให้นิ้วชี้เนี่ยแตะบริเวณด้านล่างของปากกาแบบนี้ครับ เพื่อที่การตีขึ้นไปเนี่ยจะได้ตีได้ง่ายขึ้นครับ เพราะถ้าหากเราตีกลางปากกาเนี่ยปากกาอาจจะไม่หมุนกลางอากาศได้ครับ ถัดมาก็คือการโยนแบบ Riser ครับผม ซึ่งสำหรับ Thumb Around Riser นั้น ตอนเริ่มต้นก็จะเหมือนกับท่า Thumb Around ปกติครับผม เพียงแค่ว่าในจังหวะที่ปากกาหมุนไปได้ประมาณครึ่งรอบเนี่ย เราจะใช้นิ้วโป้งดันปากกาขึ้นไปกลางอากาศครับผม แบบ Riser จะแตกต่างจากแบบ To Air ก็คือ เราจะทำท่านั้นยังไม่จบดี และใช้นิ้วเดิมเนี่ยในการดันปากกาให้ลอยขึ้นฟ้าครับ ต่างจากแบบ To Air ที่เราจะทำท่าเก่าให้จบก่อน และใช้นิ้วถัดไปในการดีดปากกาขึ้นนั่นเอง และแบบสุดท้ายที่จะแนะนำกันในคลิปนี้ก็คือแบบ Release ครับผม ซึ่งท่า Thumb Around Release นั้น เราจะดันปากกาให้หมุนขึ้นกลางอากาศตั้งแต่ทีแรกสุดเลยครับผม ก็คือในจังหวะแรกที่เราใช้นิ้วกลางดันปากกาให้หมุนอ้อมรอบนิ้วโป้งเนี่ย เราจะไม่ดันเป็นท่า Thumb Around แล้วครับผม แต่จะดีดขึ้นไปกลางอากาศเลยครับ ซึ่งท่า Thumb Around Release นั้นจะค่อนข้างกะน้ำหนักยาก ส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องดีดค่อนข้างแรง ปากกาจะหมุนกลางอากาศเร็ว และทำให้รับยากไปด้วยครับผม แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ดูมี Impact ค่อนข้างมากเลยทีเดียว โดยแบบ Release นั้นจะแตกต่างจากสองแบบแรกเลยก็คือ เราจะดันปากกาให้หมุนขึ้นไปกลางอากาศตั้งแต่จุดแรกสุดที่เราทำท่าเลยครับ จะไม่มีการทำท่าตามปกติเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งสามแบบที่ผมแนะนำวันนี้ไปเนี่ย ก็คือ To Air Riser แล้วก็ Release ผมได้ยกตัวอย่างเป็นการทำกับท่า Thumb Around ครับผม แต่ความจริงแล้วทั้งสามแบบนี้เนี่ยยังสามารถผสมกับท่าอื่นๆได้อีกมากมายครับ ใครที่สนใจก็ลองไปผสมกับท่าหลายๆแบบดู ก็จะพบว่ามีท่าโยนรูปแบบใหม่ๆอีกมากมายครับผม สำหรับวิธีการฝึกให้โยนและรับได้นั้น แรกๆอาจจะค่อนข้างยากทีเดียวครับผม ต้องพยายามใช้สายตากับมือประกอบกันให้ดี ซึ่งในช่วงแรกผมแนะนำว่าพยายามใช้ท่าโยนที่ปากกาหมุนไม่เร็วมาก แล้วก็โยนไม่สูงมากครับ จะช่วยให้เราสามารถรับได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการรับและให้ควงต่อได้เนี่ย ถ้าหากใช้ท่าที่ปากกาหมุนกลางอากาศเร็วไป การรับจะยิ่งยากขึ้นครับ และการฝึกการรับนั้น พยายามอย่ารับโดยการคว้าปากกาเพียงอย่างเดียวครับผม แต่ให้รับโดยให้ปากกาลงร่องนิ้วต่างๆ จะช่วยให้เราสามารถต่อคอมโบเป็นท่าอื่นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าทั้งสามรูปแบบนั้นยังสามารถผสมผสานกับท่าอื่นๆได้อีกมากมาย ซึ่งการผสมแบบต่างๆก็จะทำให้ได้หน้าตาที่แตกต่างกันไป แนะนำให้พยายามลองกับท่าหลายๆแบบดูครับผม เพื่อหาว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับการปรับใช้กับคอมโบแต่ละแบบของเรา รวมไปถึงแต่ละท่านั้นหลายคนก็จะรู้สึกว่าโยนรับได้ยากง่ายแตกต่างกันไปครับผม พยายามฝึกหลายๆแบบดูก็จะช่วยให้เราสามารถต่อคอมโบได้หลากหลายยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ แบบแรกนั้นก็คือการทำท่าแบบ to Air ซึ่งวันนี้ผมใช้ท่า Thumb Around to Air ครับผม สำหรับการทำท่า Thumb Around to Air นั้น เราจะเริ่มจากการทำท่า Thumb Around ธรรมดาให้จบรอบก่อนครับผม และเมื่อทำจบรอบแล้วเนี่ย เราจะใช้นิ้วถัดไปหรือก็คือในที่นี้ก็คือนิ้วชี้นั่นเองครับผม เป็นตัวตีให้ปากกาดีดขึ้นไปข้างบนนั่นเองครับ ซึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำท่านี้เนี่ย คือในตอนจบของท่า Thumb Around เนี่ย พยายามอย่าเอาปากกามาติดที่โคนนิ้วมากครับ ให้พยายามเอาปากกาเนี่ยไปจบไปที่บริเวณกลางๆนิ้วชี้ครับผม แล้วก็สำคัญเลยก็คือพยายามให้นิ้วชี้เนี่ย แตะบริเวณด้านล่างของปากกาแบบนี้ครับ เพื่อที่การตีขึ้นไปเนี่ยจะได้ตีได้ง่ายขึ้นครับ เพราะถ้าหากเราตีกลางปากกาเนี่ยปากกาอาจจะไม่หมุนกลางอากาศได้ครับ ถัดมาก็คือการโยนแบบ Riser ครับผม ซึ่งสำหรับ Thumb Around Riser นั้น ตอนเริ่มต้นก็จะเหมือนกับท่า Thumb Around ปกติครับผม เพียงแค่ว่าในจังหวะที่ปากกาหมุนไปได้ประมาณครึ่งรอบเนี่ย เราจะใช้นิ้วโป้งดันปากกาขึ้นไปกลางอากาศครับผม แบบ Riser จะแตกต่างจากแบบ To Air ก็คือ เราจะทำท่านั้นยังไม่จบดี และใช้นิ้วเดิมเนี่ยในการดันปากกาให้ลอยขึ้นฟ้าครับ ต่างจากแบบ To Air ที่เราจะทำท่าเก่าให้จบก่อน และใช้นิ้วถัดไปในการดีดปากกาขึ้นนั่นเอง และแบบสุดท้ายที่จะแนะนำกันในคลิปนี้ก็คือแบบ Release ครับผม ซึ่งท่า Thumb Around Release นั้น เราจะดันปากกาให้หมุนขึ้นกลางอากาศตั้งแต่ทีแรกสุดเลยครับผม ก็คือในจังหวะแรกที่เราใช้นิ้วกลางดันปากกาให้หมุนอ้อมรอบนิ้วโป้งเนี่ย เราจะไม่ดันเป็นท่า Thumb Around แล้วครับผม แต่จะดีดขึ้นไปกลางอากาศเลยครับ ซึ่งท่า Thumb Around Release นั้นจะค่อนข้างกะน้ำหนักยาก ส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องดีดค่อนข้างแรง ปากกาจะหมุนกลางอากาศเร็ว และทำให้รับยากไปด้วยครับผม แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ดูมี Impact ค่อนข้างมากเลยทีเดียว โดยแบบ Release นั้นจะแตกต่างจาก สอง แบบแรกเลยก็คือ เราจะดันปากกาให้หมุนขึ้นไปกลางอากาศตั้งแต่จุดแรกสุดที่เราทำท่าเลยครับ จะไม่มีการทำท่าตามปกติเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้ง สาม แบบที่ผมแนะนำวันนี้ไปเนี่ย ก็คือ To Air Riser แล้วก็ Release ผมได้ยกตัวอย่างเป็นการทำกับท่า Thumb Around ครับผม แต่ความจริงแล้วทั้ง สาม แบบนี้เนี่ยยังสามารถผสมกับท่าอื่นๆได้อีกมากมายครับ ใครที่สนใจก็ลองไปผสมกับท่าหลายๆแบบดู ก็จะพบว่ามีท่าโยนรูปแบบใหม่ๆอีกมากมายครับผม สำหรับวิธีการฝึกให้โยนและรับได้นั้น แรกๆอาจจะค่อนข้างยากทีเดียวครับผม ต้องพยายามใช้สายตากับมือประกอบกันให้ดี ซึ่งในช่วงแรกผมแนะนำว่าพยายามใช้ท่าโยนที่ปากกาหมุนไม่เร็วมาก แล้วก็โยนไม่สูงมากครับ จะช่วยให้เราสามารถรับได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการรับและให้ควงต่อได้เนี่ย ถ้าหากใช้ท่าที่ปากกาหมุนกลางอากาศเร็วไป การรับจะยิ่งยากขึ้นครับ และการฝึกการรับนั้น พยายามอย่ารับโดยการคว้าปากกาเพียงอย่างเดียวครับผม แต่ให้รับโดยให้ปากกาลงร่องนิ้วต่างๆ จะช่วยให้เราสามารถต่อคอมโบเป็นท่าอื่นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าทั้ง สาม รูปแบบนั้นยังสามารถผสมผสานกับท่าอื่นๆได้อีกมากมาย ซึ่งการผสมแบบต่างๆก็จะทำให้ได้หน้าตาที่แตกต่างกันไป แนะนำให้พยายามลองกับท่าหลายๆแบบดูครับผม เพื่อหาว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับการปรับใช้กับคอมโบแต่ละแบบของเรา รวมไปถึงแต่ละท่านั้นหลายคนก็จะรู้สึกว่าโยนรับได้ยากง่ายแตกต่างกันไปครับผม พยายามฝึกหลายๆแบบดูก็จะช่วยให้เราสามารถต่อคอมโบได้หลากหลายยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ